สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ อี พี นี้นะคะดิฉันจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับการเสียกรุงศรีอยุธยานะคะ คราวที่แล้วนะคะ เป็นการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะคะ แม้ว่าจะเป็นความพ่ายแพ้และก็เป็นความเจ็บปวดที่คนไทยไม่อาจลืมได้นะคะ แต่ในกรณีของการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง ในรัชสมัยของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ ดังปรากฏว่าหลังจากที่กรุงศรีอยุธยาต้องเสียเอกราชให้แก่พม่าแล้ว กรุงศรีอยุธยาก็ต้องตกอยู่ในความบอบช้ำไม่น้อยนะคะ ทรัพย์สินเงินทองและผู้คนถูกกวาดต้อนไปยังเมืองหงสาวดี กระนั้นก็ยังมีข้อดีนะคะ พม่าไม่ได้เผาทำลายเมืองให้ย่อยยับเหมือนกับในกรณีของการเสียกรุง เอ่อครั้งที่สอง มองกันหลายมุมว่าการที่เกิดศึกในเวลานั้นที่พม่าเข้ามารุกรานไทยนั้น